นี่คือสถานีรถไฟจังหวัดเพชรบุรีนะครับอาคารหลังใหม่นะครับ,รบอาคารหลังใหม่เปิดใช้งานมาก็ประมาณหลายเดือนแล้วนะครับสร้างเสร็จนี้มีรถไปสายท่องเที่ยวรอยยันมัดซ้ำมานะครับเดี๋ยวไปชมอรอยยันบัดซ้ำนะครับว่าเป็นยังไงเห็นจันในภาพนะครับไปสายท่องเที่ยวนะครับ นีอยู่ที่สถานีรถไฟจังหวัดเพชรบุรีนะครับนะครับเป็น,นรถไฟสายท่องเที่ยวนะครับรอย่านบันสรซ่อมนะครับเห็นแต่ในเพื่อนๆที่รีวิวทาง YouTube นะครับของนี้มาด้วนที่จังหวัดเพชรบุรีครับมาจอดเทียบพา,าร์ทเนต์ที่จังหวัดเพชรบุรีนะครับนะครับ รถซ้ำนะครับรถไปญี่ปุ่นที่เอามาปรับปรุปรปงใหม่นะครับเนี่ยเทียบชานชาลาที่จังหวัดเพชรบุรีครับนี่ตรงพื้นตรงนี้เป็นตู้เคาน์เตอร์บาร์นะครับเคาน์เตอร์บาร์อาหารนะครับของหานพวกเครืร่องดื่มเร็วันนี้ค,นะครับ,บอรอจะรถซ้ำ ครับเพิ่งมาเห็นครั้งแรกนะครับคับหลังจากที่เห็นแต่ในช่อง YouTube ที่เพื่อนๆได้ถ่ายลงไปนะครับวันนี้ได้เห็นอของจริงนะครับมี่ทางขึ้นนะครับ